เรื่องย่อละครผู้ดีดงอิโด่ย เมื่อผู้ดีตีนแดงที่หลงตัวเองเป็นที่สุด ถูกส่งให้มาอยู่ต่างจังหวัดสุดกันดารอย่างดงอิโด่ย เป็นเวลา1 ปี หรือจนกว่าจะได้รับการยอมรับจากเธอ ผู้ทำทุกวิธีเพื่อไล่เขาไป บทพิสูจน์ความดีและความเป็นผู้ดีจึงเริ่มขึ้น อยากได้เงินใช่ไหม จะเอาเท่าไหร่ก็บอกมา คำพูดและสายตาเหยียดหยามของแดด หนุ่มนักเรียนนอกหน้าตาดี ดีกรีลูกเศรษฐีมีชาติตระกูล ที่ภายนอกดูเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว ทำให้ผ้าฝ้ายอบต.สาวจากพื้นที่ห่างไกลมหานคร นับร้อยกิโล โมโหเลือดขึ้นหน้า เพราะแดดเพิ่งขับรถประมาท จนเกือบชนกับรถของเธอ ผ้าฝ้ายประกาศกร้าวไม่ยอมรับเงิน แถมยังเตะก้นแดด จนเป็นที่ขบขันและอับอายไปทั่ว การกระทำของแดด ถูกถ่ายคลิปแชร์ว่อนโซเชียล สร้างความอับอายให้พ่อแม่ของแดด ซึ่งเป็นเศรษฐีผู้ดีเก่า แดดจึงถูกพ่อส่งตัวไปดัดนิสัยที่ดงอิโด่ย ก้าวแรกที่แดดเหยียบดงอิโด่ย ก็เกิดเรื่องวุ่นวาย แดดต้องตามหาลุงมังคุด รุ่นพี่ของพ่อ ที่จะเป็นคนสอนให้แดดเป็นคนดี เหมือนที่เคยสอนพ่อ แดดต้องทำให้ชาวบ้านกับผู้นำชุมชนดงอิโด่ยเซ็นรับรองความประพฤติของเขา ในสมุดพกให้ได้ เพราะถ้าหนีกลับ เขาต้องโดนตัดออกจากกองมรดก และแดดยังเจอลุงละมุด ชายวัยกลางคน ที่กำลังทำพิธีกรรมแปลกๆให้เม่น หนุ่มหลงยุคที่ชอบแต่งตัวสไตล์ซุปตายุค 90 กับแหลม ลูกพี่ลูกน้องของเม่น ทั้งสามหาว่าแดดเป็นตัวซวย จึงพยายามแย่งกระเป๋าของแดดกระแทกลุงละมุดจนสลบ แดดฉวยโอกาสวิ่งหนี จนไปเจอผ้าฝ้ายอริตัวร้าย แดดกับผ้าฝ้ายปะทะคารมกันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกำนันสวย อดีตกำนัน พ่อของผ้าฝ้ายต้องช่วยห้าม ไม่ทันไร แหลมก็วิ่งมาฟ้องทุกคน ว่าแดดทำให้ลุงละมุดตาย แดดตัดสินใจตามผ้าฝ้ายไปที่วัด เพราะไม่เชื่อว่าตัวเองทำคนตายจริงๆ แต่กลับพบว่าศพลุงละมุดหายไป ชาวดงอิโด่ยพากันแยกย้ายตามหาศพลุงละมุด ระหว่างนั้นแคลร์แฟนสาวไฮโซของแดดก็ปรากฏตัวขึ้น สร้างความแปลกใจให้กับทุกคน โดยเฉพาะฟั่น น้องชายแท้ๆของผ้าฝ้าย อดีตนักเลงหัวไม้ กลับใจกลายเป็นโอป้าเกาหลีแสนสุภาพ เพราะแคร์คือดอกแคร์แฟนเก่าสมัยเรียน ที่เคยพบรักกันในร้านส้มตำรสแซ่บ ตามประสาสาวแสบแบบอีสาน แต่ไงวันนี้ ดอกแคร์กลายเป็นแคลร์คุณหนูไฮโซไปซะแล้ว เหตุการณ์วันแรกที่แดดมาดงอิโด่ยกลายเป็นความชุลมุนวุ่นวาย เมื่อเขาต้องช่วยทุกคนตามหาศพ ก่อนจะพบว่าเป็นความเข้าใจผิด เพราะลุงละมุดยังไม่ตาย จบเรื่องลุงละมุด แดดก็ยังหาลุงมังคุดไม่เจอ แดดไม่กล้ากลับบ้านเพราะรู้ว่า พ่อต้องส่งเขากลับมาที่นี่อีกแถมยังโดนชาวบ้านไล่ออกจากหมู่บ้านเพราะแดดกับแคลร์ชอบสร้างความวุ่นวายให้ชาวบ้านแต่ก็มักถูกผ้าฝ้ายขัดขวางไว้ทุกครั้งกระทั่งผ้าฝ้ายนำสมุดพกของแดดที่แดดต้องให้ผู้นำชุมชน เซ็นรับรองความประพฤติออกมาโชว์ทุกคน พร้อมทั้งแฉเรื่องที่เขาโดนพ่อแม่ตัดหางปล่อยวัดและถูกส่งมาดงอิโด่ยเพื่อดัดนิสัยหลวงพ่อมังคโลพระอาจารย์ที่ชาวดงอิโด่ยศรัทธา จึงเฉลยว่าตนคือลุงมังคุด หลังจากรู้ว่าแดดเป็นหลานหลวงพ่อจึงเรียกทุกคนมาประชุม เพราะมอบอำนาจการเซ็นสมุดพกของแดดให้ผ้าฝ้ายเป็นคนดูแล จากนี้ชะตาชีวิตแดดในกำมือผ้าฝ้ายจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามลุ้นกันต่อได้ในละครผู้ดีดงอิโด่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 นาฬิกานะคะเริ่มออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 2564 ค่ะ ทางช่อง 7HD กด 35 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์ค่ะ กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ